สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเจนมีหนึ่งวิธีคิดนะคะถ้าอยากจะเจอคนรักที่ใช่ความรักดีๆนะคะคุณต้องมีหนึ่งวิธีคิดนี้นะคะเป็นวิธีคิดที่เรียบง่ายนะคะเพื่อนๆแต่หลายๆคน มักจะทำไม่ได้ หลายๆคนไม่ได้ให้ความสำคัญและก็มองข้ามไปเพราะมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างทำยากนะคะมันต้องใช้พลังใจแล้วก็อาศัยความมีวินัยของตัวคุณเองค่ะแต่หากถ้าคุณนะคะอยากจะเจอความรักที่ดีๆคุณต้องกล้าค่ะกล้าและใจถึงพอที่จะเปลี่ยนตัวคุณเองนะคะสำหรับเนื้อหาในวันนี้นะคะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับความรักระยะทางไกลเหมือนเดิมนะคะหากใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะช่องของเจนจะเป็นช่องที่ให้ความรู้เกี่ยวกับความรักระยะทางไกลหนุ่มๆต่างชาตินะคะรวมถึงข้อคิดดีๆประสบการณ์แล้วก็จิตวิทยานะคะเป็นหนังสือนะคะที่เจนชอบอ่านนะคะแล้วก็นำมาถ่ายทอดให้กับเพื่อนๆนะคะแล้วก็งานอาชีพด้วยค่ะเพื่อนๆเป็นหนึ่งอาชีพที่เจนทำอยู่ณปัจจุบันนี้นะคะเป็นหนึ่งอาชีพที่แม้กระทั่งตอนนี้คุณยังไม่เจอคนที่ใช่นะคะแต่หากถ้าคุณมีการวางแผนและเตรียมตัวไว้วันหนึ่งเมื่อเจอคนที่ใช่คุณสามารถใช้อาชีพนี้นะคะทำรายได้ให้กับคุณแม้ตัวคุณจะย้ายไปอยู่ต่างประเทศกับคนของคุณแล้วนะคะหากอยากรู้นะคะว่างานอาชีพนั้นเป็นอย่างไรและทำอย่างไรนะคะเพื่อนๆสามารถติดตามช่องของเจนได้โดยกดติดตามเพิ่มให้ด้วยนะคะวันนี้นะคะหนึ่งวิธีคิดนะคะก็คือว่า หากถ้าคุณ อยากจะได้แบบไหนคุณต้องเป็นคนแบบนั้นก่อน คุณอยากได้ของดีใช่ไหมคุณก็จะต้องเป็นของดีให้ได้ก่อนค่ะเพื่อนๆตรงนี้เป็นอะไรที่มันต้องปรับจากโลกภายในนะคะเพื่อนๆ แต่ละคนนิสัยไม่เหมือนกันนิสัยแตกต่างกันนะคะหากถ้าคุณไม่ปรับจากโลกภายในนะคะคุณก็จะเหนื่อยค่ะ เพราะเราไม่รู้ว่าคนที่เราคุยด้วยเนี่ยใช่หรือเปล่านะคะไม่มีใครล่วงรู้อนาคตแต่ตัวเราสามารถกำหนดอนาคตได้ค่ะทุกคนนะคะโดยที่การที่เราเข้าไปเปลี่ยนความคิดของตัวเองนะคะเปลี่ยนจากโลกภายในของเรานะคะ เพื่อนๆเคยได้ยินคำนี้ไหมคะคำว่าอนุสัยค่ะ อนุสัยเนี่ยเป็นอะไรที่ติดตัวเราทุกคนมาตั้งแต่เกิด การที่จะเปลี่ยนมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะมันค่อนข้างยากแต่หากถ้าคุณนะคะ ต้องการที่จะเปลี่ยนอนุสัยของคุณเองนะคะ มันก็ไม่ยากนะคะแต่ต้องใช้เวลาค่ะเพื่อนๆนะคะการที่คุณมีอารมณ์ร้อนการที่คุณเป็นคนขี้โมโหการที่คุณเป็นคนจุกจิกนะคะการที่คุณเป็นคนคิดมากเหล่านี้ค่ะคืออนุสัยที่ติดตัวคุณมาเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะ เปลี่ยนนะคะมันสามารถทำได้แต่คุณต้องมีวินัยให้มากพอนะคะแล้วก็ให้เวลากับตรงนี้ค่ะทุกคนนะคะ การที่แต่ละคนนะคะมีนิสัยอนุสัยไม่เหมือนกันนะคะ เราสามารถเปลี่ยนตรงนั้นได้ด้วยการเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนความเชื่อนะคะแล้วก็โฟกัสนะคะในหลายๆส่วนตรงนี้ค่ะหากถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะมันสามารถพัฒนาและเปลี่ยนแปลงได้สำคัญคุณต้องตัดสินใจก่อนว่าคุณนะคะอยากจะได้ของดีใช่ไหมคุณก็จะต้องทำตัวคุณให้มีคุณค่าและเป็นของดีให้ได้ก่อนเมื่อคุณทำได้จนถึงจุดนั้นนะคะเพื่อนๆ คุณไม่จำเป็นต้องหาเลยค่ะ สิ่งเหล่านั้นนะคะจะเข้ามาหาคุณเองหากถ้าคุณเชื่อในพลังแห่ง แรงดึงดูดนะคะพลังงานที่ระดับเดียวกันมักจะดึงดูดเข้าหากันเสมอนะคะเพื่อนๆส่วนใหญ่เจนจะเน้นในเรื่องของโลกภายในนะคะเพราะว่าเมื่อคุณแข็งแรงจากโลกภายในนะคะเมื่อคุณมีความคิดที่เข้มแข็งนะคะคุณมีความคิด ที่คุณสามารถที่จะ control ได้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นวิธีการไหนคุณก็จะรับมือได้นะคะแต่หากคุณยังไม่เปลี่ยนภายในเนี่ยนะคะคุณก็จะเหนื่อยค่ะเหนื่อยกับวิธีการต่างๆที่คุณจะต้องเปลี่ยนตัวเองจะต้องใช้กับคนนู้นจะต้องใช้กับคนนี้ ง่ายๆเลยแค่คุณเปลี่ยนตัวคุณเองนะคะ ตรงนี้ค่ะมันจะติดตัวคุณไปตลอดนะคะเพื่อนแล้วหากถ้าใครสนใจนะคะอยากจะเรียนรู้และพัฒนาอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะเจนมีแนะนำค่ะอันนี้ค่ะเป็น Audio Book นะคะเป็น Audio Book ที่เกี่ยวกับความรักระยะทางไกลล้วนๆเลยนะคะเพื่อนๆมันก็จะแบ่งออกเป็น mindset นะคะ mindset คุณสมบัติต่างๆและวิธีการเลือกคนด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะ ในส่วนของ emotion connection นะคะเราจะทำอย่างไรเมื่อเราเจอคนที่ใช่แล้วเราต้องทำสิ่งนี้ค่ะสิ่งนี้คือสำคัญนะคะสำหรับรักระยะทางไกลในเรื่องของการเชื่อมต่อทางอารมณ์ระหว่างคุณกับคู่ของคุณนะคะหากถ้าใครสนใจสามารถติดต่อเจนเข้ามาได้นะคะ และสิ่งหนึ่งนะคะที่จะทำให้คุณนะคะ มีใจนะคะที่อยากจะเปลี่ยนตัวเองนะคะอยากจะเข้าไปเปลี่ยนอนุสัยของตัวเองนั่นก็คือการที่คุณจะต้องไปคลุกคลีหรือเลือกเสพสื่อนะคะเพื่อจะกระตุ้นนะคะเพื่อจะเป็นสิ่งให้คุณยึดนะคะว่าคุณจะไม่ออกนอกเส้นทางนะคะหากถ้าคุณเชื่อแบบนี้นะคะคุณก็จะต้องนะคะ หานะคะ หาเครื่องมือ หาวิธีการต่างๆนะคะ เพื่อจะให้คุณได้เรียนรู้และพัฒนา แล้ววันหนึ่งค่ะเพื่อนๆ คุณก็จะเห็นนะคะ ว่าคุณจะเปลี่ยนเป็นคนใหม่ที่ดีขึ้นไปจากเดิมนะคะ เจนก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆเหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้นะคะ สำหรับใครนะคะที่ต้องการเจอคนที่ดีๆนะคะ คุณต้องเป็นของดีให้ได้ก่อนนะคะเพื่อนๆ วันนี้เจนไปก่อนนะคะ พบกัน EP ถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ